สวัสดีครับเพจพัททีออโต้นะครับผมวันนี้เรามาแนะนำเป็นรถ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันสิบเก้า ครับ ขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่ารถมือเดียวไมล์น้อยสภาพดีอย่างรถป้ายแดงครับ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ ตัวรถเป็นรุ่นท็อปสุดครับ รุ่น Minor Change แล้วประตูสไลด์ไฟฟ้ากล้องมองรอบคัน ออปชั่นแน่นครับคันนี้เดี๋ยวไปดูกัน พี่ๆท่านใดกำลังหารถครอบครัวดีๆ สภาพดีๆ ไว้ใช้นะครับ จับตาดูคันนี้เลยครับผม ราคาไม่แพงด้วยครับ เดี๋ยวไปดูกันรถมันสวยจริงๆ ถัดมาเราดูที่ห้องเครื่องกันครับ เครื่องยนต์เบนซินครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร เครื่องเกียร์อยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆครับ พร้อมใช้งานต่อยาวๆ เจ้าของเดิมดูแลดีครับ รถเข้าศูนย์ตลอด ถ่ายด้านหน้าให้ชมแบบใกล้ๆนะครับ หน้าหล่อจริงๆครับโฉมนี้ ถัดมาครับ ล้อแม็กอลลอยขอบ สิบหก ครับ พร้อมยาง บี เอฟ Goodrich ปี สองพันยี่สิบสอง ใช้งานต่อได้ยาวๆ ถัดมาความเป็นรุ่นท็อปสุดครับ เราสามารถปลดล็อกล็อกรถได้ที่มือเปิดครับ พร้อมกุญแจ keyless หน้าตาประมาณนี้เลย ถัดมานะครับ สาธิตการเปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าให้ชมกันนะครับ ดึงทีเดียวครับ เปิดทันที สามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ขึ้นลงจากรถสะดวกแน่นอน ต่อไปมาดูด้านท้ายกันครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางครับ ไม่พอสามารถพับเบาะหลังเพิ่มพื้นที่ได้ ขนของได้จุใจแน่นอน ถัดมาเปิดภายในให้ชมกันนะครับ ภายในสีดำครับ พร้อมเบาะหนังสีดำ กว้างขวางนั่งสบาย ถัดมาเบาะที่นั่งแถวสองและแถวสามครับ กว้างขวางนั่งสบาย เบาะไม่มีปริไม่มีขาดครับ สวยงามทุกจุดครับ ถัดมา detail option ครับ กระจกไฟฟ้า สี่ บานครับ ปุ่ม central lock กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ปุ่ม Push Start ครับ ถัดมาจะเป็นปุ่มควบคุมเปิดปิดประตูสไลด์นะครับ ทั้งสองบาน ถัดมาพวงมาลัยครับ หรูหรามีแอร์แบ็กในตัว พร้อมปุ่ม multifunction โดยปุ่มฝั่งขวานะครับ จะเป็นตัวควบคุมเช็คสถานะหน้าจอเรือนไมล์ครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นตัวควบคุมวิทยุต่างๆครับผม ถัดมาด้านหลังก้านไฟเลี้ยวครับ เปิดปิดไฟหน้า ระบบไฟหน้าเปิดปิดออโต้ครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นตัวควบคุมที่ปัดน้ำฝนครับ ถัดมาเรามาดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์แค่ หกหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ไมล์น้อยไมล์แท้ครับ ถัดมาตรงกลางครับ หน้าจอวิทยุเดิมโรงงานครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ แผ่น ซี ดี ความบันเทิงครบครับ แล้วอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ผมแจ้งเมื่อต้นคลิปนะครับ กล้องมองรอบคันครับ มีในรุ่นนี้ด้วย ใช้งานสะดวกแน่นอนครับ ถอยจอดสบาย ถัดมาระบบแอร์ครับ เป็นแอร์ออโต้ครับ กดทีเย็นฉ่ำทั้งคัน ด้านล่างเป็นระบบเกียร์ครับ แบบขั้นบันไดสวยหรูหรา ถัดมาด้านหลังนะครับ เป็นจอเพดานครับ ขยายภาพมาจากจอด้านหน้า ด้านบนเป็นแอร์เพดานครับ มีทั้งหมด สี่ จุด เปิดทีเย็นฉ่ำแน่นอน สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถครอบครัวดีๆ ไว้ใช้สักคันนะครับ หรือหารถ Toyota Sienta นะครับ ที่สภาพดีๆ สภาพป้ายแดงไมล์น้อยๆนะครับ คันนี้จบแน่นอนครับ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยครับ ราคาเพียง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดครับผม ถูกใจรีบจอง รับรองไม่มีผิดหวัง สวัสดีครับ